คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ3ดาบค่ะ ใบที่2ค่ะ Lover ค่ะ ใบที่3ค่ะ10ถ้วยค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะจะต้องระมัดระวังในเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกันนิดนึงนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นหวัดหรือว่าภูมิแพ้ทางเดินหายใจได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะใจร้อนได้หงุดหงิดได้ง่ายในช่วงเวลานี้นะคะ หรือหุนหันพลันแล่นในช่วงเวลานี้ได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่ก็จะมีคู่เข้ามานะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักก็จะดูสดใสนะคะ แต่บางครั้งอาจจะมีความรักที่ค่อนข้างจะใช้อารมณ์เป็นหลักนะคะ นั่นคืออาจจะมีความหึงหวงหรืออาจจะมีในเรื่องของความปรารถนาที่ยากจะห้ามได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของครอบครัวความสุขนะคะ ความสุขความสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ จะมีเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนมีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ชีวิตครอบครัวใหม่ในช่วงเวลานี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีการได้แต่งงานกันนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ได้สร้างครอบครัวนะคะ ที่มีความสุขในช่วงเวลานี้ได้นะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์ทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและค่าครูกันด้วยค่ะ